สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรือชาวส่องใดๆก็ตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะ คอยกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักนี่แหละ แต่จะอยู่ในหัวข้อที่ว่าปาฏิหาริย์แห่งรักครั้งใหม่ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในเดือนสิงหาคมปี หกห้า นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราให้ไพ่ทำนายกัน เปิดใจรับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ในเดือนนี้นะ อ่ะโอเค อันดับแรกขอดูความเป็นมาเป็นไปของของคุณก่อนนะ ชาวลมยังไง ชาวธาตุลมอะนะคะ ในในช่วงเดือนนี้ ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ มักจะอยู่กับในเรื่องของภารกิจการงานซะมากกว่า งานงานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างมี movement มามาไปไปแต่สำเร็จไหมสำเร็จ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณรอคอย รอคอยใครบางคน ใครคนนั้นที่คุณมีใจให้เนี่ยนะคะ ที่อาจจะแยกย้ายจบกันไป หรือตอนนี้คุณกำลังมีคนที่หมายตาหมายใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันสะดุดรักเป็นเหมือนอุบัติเหตุแห่งรักเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณยิ้มได้เวลานึกถึงคนคนนี้ มันมีในเคสที่ว่าคุณเจอรักในที่ทำงาน เจอรักในการเดินทาง เจอรักจากการไปท่องเที่ยวธรรมชาติโน่นนั่นนี่นั่น หรือใดๆก็ว่ากันไป มันมีแนวโน้มว่าเดือนนี้ ตัวคุณเองจะมีความสุขและมีเสน่ห์ มีคนเข้าหา มีคนมาชื่นชม มาชอบแบบปัจจุบันทันด่วน แบบที่เรียกว่าปาฏิหาริย์นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้วคนคนนี้เขาหรือเธอคนนี้นะคะ เป็นใครกัน เออลืมบอกไป ถ้าชาวธาตุลมเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปพบคนนั้นไปติดต่อเจรจาตรงนั้นตรงนี้ อย่างเช่นเป็นเซลล์ หรือนะคะเป็น เอ อี เป็นใดๆก็ตามที่จะต้องไปไปมีอีเวนต์อะไปตรงนั้นไปตรงเนี้ย คุณจะเจอรักแบบที่คุณแบบคาดไม่ถึงอะสำหรับคนโสดคนที่ไม่มีใครนะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีคนหมายปองหมายตาหมายใจอะไรอยู่แล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่านอกจากคนที่คุณหมายปองเนี่ย จะมีโอกาสสมหวังแล้ว ยังมีคนอื่นเข้ามาชอบอีกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนคนนี้เป็นใคร คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร เน้นไปที่ชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎก็ได้ธาตุดินก็โดดเด่นนะ ส่วนธาตุลมด้วยกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มิถุนตุลกุมธาตุน้ำมีโอกาสเป็นคนรักต่างวัยเป็นผู้ใหญ่ได้ก็คือกรกฎพิจิกมีน กรกฎค่อนข้างโดดเด่น ถ้าเป็นชาวธาตุดินคุณจะเจอคนโสดคนไม่คนผิดหวังความรักมาก่อนเลย single mom single dad ทีนี้คนคนนี้ถามว่าคนคนนี้เป็นใครมีโอกาสเป็นชาวต่างถิ่นแดนไกลเป็นนักเรียนนอก เป็นชาวต่างประเทศต่างชาติ เป็นลูกครึ่ง เป็นคนไทยไปเรียนเมืองนอกได้ทุนโน่นนั่นนี่นั่น ย้ายถิ่นฐานไปเรียนโน่นก็ได้ เอ่อ ทีนี้ว่าคนคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นคนโสดคนม่ายนี่แหละ แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนใจดี เป็นคนโรแมนติก เป็นคนแบบ ถ้ารักใครแล้วสู้ กล้าเข้าไปจีบ ทีแรกอาจจะดูนิ่งๆเฉยๆก่อน แต่พอเมื่อใดก็ตามที่เขารู้สึกว่า มั่นใจในเดือนนี้แหละค่ะ จะมีคนเข้าหาคุณ แบบที่คุณคาดไม่ถึง และอีกเคสหนึ่ง อ่ะ คาดไม่ถึงอะใช่ และเป็นคนโปรไฟล์ดีนะ มีทรัพย์สิน มีความ มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความเก่ง มี energy ที่ดี เป็นคนฉลาด เป็นคนโรแมนติก เป็นคนเจ้าเสน่ห์ แล้วเป็นสายเปย์คนหนึ่ง ก็คือพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนะคะ หรือว่าวัตถุเงินทองใดๆก็ตามของขวัญของกำนัล ที่มักจะเซอร์ไพรส์คุณเดือนนี้นะคะ ชาวธาตุลมมีโอกาสได้รับการเซอร์ไพรส์ สูง โดยเฉพาะชาวธาตุลมที่ทำงานแล้วเดินทางไปโน่นมานี่ คือทำงานน่ะ แต่ถ้าเป็นชาวที่แบบอยู่กับหน้าจอคอมหรืออยู่กับออฟฟิศ โอกาสก็จะน้อยลงมาหน่อย แต่ก็มีโอกาสเจอในสื่อโซเชียลได้ อาจจะเป็น เจอในแอปพลิเคชัน แล้วก็เป็นคนที่อยู่คนไกลๆจากคุณ ที่ในพื้นชะตาวันหนึ่งต้องเดินทางมาหากัน นะคะ เอ่อ อันนี้จะเป็นลักษณะเดินทางหรือการไปเจอจะส่วนใหญ่แล้วจะเจอจากการเดินทางไปพบเจอ แต่ถ้าว่าท่องเน็ตท่องโลกออนไลน์ ก็เรียกว่าเดินทางชนิดหนึ่งเนาะ ก็เป็นเพราะอินเทอร์เน็ตเป็นลมถูกไหมคะ มันก็ถือว่าเดินทางแต่เปอร์เซ็นต์ของแต่ละคนก็จะลดหลั่นกันไป ทีนี้ต้องบอกว่า มันก็จะมีเคส อันนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นคนเป็นได้ทั้งคนใหม่ๆ แล้วก็เป็นคนที่คุณเคยบล็อกหรือเคยปิดกั้นหรือแบบยอมแพ้แล้วไม่เอาแล้วคนเนี้ย นะคะ รู้สึกว่าเป็นไปได้ยากก็มีเคสแบบนั้นเหมือนกัน คนคนนี้ถ้าถามว่าคิดยังไงกับคุณ คือทีแรกเขาจะเก็บอาการก่อนเวลาที่เจอคุณ แต่มันไม่ไหวจริงๆในใจมันตื่นเต้นมันสะพรึงมาก ทีแรกเขาจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นเหมือนแบบเฮ้ยไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้รู้สึกอะไร แต่สุดท้ายไม่ไหวนะคะ อดไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูด ต่อให้คุณเป็น single mom single dad ต่อให้คุณเป็นคนโสดคนม่ายหรือเคยแบบเออมีแฟนมีสามีภรรยามีลูกติดใดๆก็ตาม คุณก็ยังดูดีเป็นธรรมชาติในแบบของคุณ นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเขาไม่สามารถ ละสายตาหรือปล่อยโอกาสนี้ไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองอะลองสังเกตดูนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการ take action ของคนคนนี้นะคะ ประมาณไหนที่คุณพอจะจับสังเกต มาจากงานมาจากภารกิจคนคนนี้เป็นคนที่มีอาจจะเป็นรักต่างวัยอย่างที่บอก มันมีแนวโน้มว่าคุณจะเจอได้นะคะ เพราะว่าพลังงานค่อนข้างที่จะ เป็นสองแบบก็คือคุณอาจจะเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่ หรืออายุน้อยหรือหน้าเด็กแต่เป็นคนดีเป็นคนน่ารัก หรือมีหรืออายุน้อยแต่โรแมนติกน่ารักใจดี มีวุฒิภาวะสงบนิ่ง หรืออาจจะอายุน้อยแล้วเขามีความฮอร์โมนพลุ่งพล่าน กล้าเข้ามาจีบคุณ เป็นลักษณะนี้ทีนี้ว่าคนคนนี้เขาเคยผิดหวังเสียใจความรักมาก่อน แต่คนคนนี้ต้องบอกก่อนว่า เข็ดไหมไม่เข็ด แต่ถามว่าเจ้าชู้ไหมไม่ใช่ เป็นคนที่มีความ มีความนิ่งเป็นผู้ใหญ่ มีความน่ารักแบบเด็กๆ มีความกุ้มกิ่มหรือมีความขี้เล่น หน้าเปื้อนรอยยิ้ม แต่บุคลิกภาพบางทีก็ดูนิ่งและน่าเกรงใจ เวลาเขาทำงานเขาจะดูนิ่ง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าเขาจะยี่สิบเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เขาจะมีความนิ่ง คนคนนี้พร้อมจะสานความสัมพันธ์กับคุณ คนคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ คนคนนี้ถ้าดูใครดูคนเดียว ไม่เผื่อเลือกเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อใดทั้งสิ้น คือต้องบอกว่าคนคนนี้เขาจะมีความนิดหนึ่งนิสัยที่มันมีความ ขี้เบื่อขี้รำคาญตรงที่ว่าไม่ชอบให้ใครมายัดเยียดหรือจุกจิกกับเขา อย่างเช่นว่าเขาดูคุณเขาเป็นแฟนกับคุณแล้วมีคนมาวุ่นวายกับเขา เขาอาจจะทำสีหน้าไม่น่ารักใส่คนเหล่านั้นนะคะ ลักษณะเขาเป็นเช่นนี้ บอกได้เลยค่ะว่าเขาอยากจะขอเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ แบบตรงไปตรงมาแบบซื่อสัตย์และสร้างสรรค์แล้วปฏิเสธคนอื่น คิดว่าภารกิจกิจการงานอีเวนต์นำพา แต่ถ้าเป็นสื่อโซเชียลก็เป็นโซเชียลในเรื่องของเป็นเรื่องเป็นราวเป็น formal เป็นทางการที่จะขอคบหาพูดคุยถามกันจริงจังเลยมีแฟนหรือยัง มีคนคบหรือยังความรักเป็นยังไงขอดูศึกษากันได้ไหมอารมณ์อะไรประมาณนั้น แต่ส่วนถ้าคนไหนที่มาดูเป็นชาว เอ่อธาตุลมแล้ว มีแฟนแล้วมีครอบครัวปาฏิหาริย์ของคุณคืออะไรปาฏิหาริย์ของคุณนั้นก็คือว่า อะไรก็ตามที่มันไม่สบายใจของคุณทั้งคู่ หรือคู่ไหนที่ยังไม่ได้ชัดเจนเนาะหรือใดๆก็ตามเนี่ยทุกอย่างจะเคลียร์ทุกอย่างจะเริ่มต้นจะนับนับหนึ่งใหม่แต่นับหนึ่งแบบสร้างสรรค์ไม่ได้ช้าไม่ได้เอื่อยความสัมพันธ์จะดีมีความมั่นคงในอารมณ์ในในอุปนิสัยของกันและกันมากขึ้นส่วนคนโสดไม่ต้องพูดถึงค่ะได้เริ่มต้นแน่นอนคือต้องบอกว่าทั้งสามสถานะได้เริ่มต้นใหม่แบบสร้างสรรค์ เอ่อมีความน่ารักแก่กันคนคนนี้ก็จะน่ารักกับคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดู เอ่อคำแนะนำเอ่อคำแนะนำสำหรับคุณหน่อยนะ คำแนะนำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวคุณเองอะค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของความรักคือคุณน่ะรักใครรักจริงแหละก็ทุ่มเท เชื่อมั่นนะคะแต่ตัวคุณเองอะหนึ่งเป็นคน workaholic งานเยอะเป็นคนจริงจังซีเรียสบางทีก็แต่คุณก็เป็นสายเปย์คนหนึ่งนะถ้ามีคุณให้อยู่แล้วนะคะพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะ support เกื้อหนุนเมตตาแต่บางทีคุณเป็นคนทำงานหนัก เครียดก็จะมักจะไม่พูดจะอยู่กับงานอันนี้ระวังในเรื่องของการเข้าใจผิดว่าเขาอาจจะเข้าใจว่าคุณไม่มีใจหรือคุณไม่ได้สนใจเขาหรือเธอคนนี้แต่ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนรักเดียวใจเดียวเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า คำแนะนำอยากให้คุณนั้นแยกแยะ งานก็สิบไม้ความรักก็สิบถ้วย balance ให้ได้ค่ะคนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน โอเคมันอาจจะมากหน่อยก้อนเค้กก้อนนี้ใหญ่หน่อยเล็กหน่อยเหลื่อเหลื่อมล้ำกันไปแต่ท้ายที่สุดถ้าคุณ balance ได้ให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดคุณสมหวังได้ปาฏิหาริย์รักที่ที่ดีงามที่ยิ่งใหญ่ได้พิชิตใจกัน คือมันเป็นในลักษณะที่ว่า คอมเมนต์ commitment มั่นหมายเป็นครอบครัวอาจจะได้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรืออาจจะได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางสิ่งบางอย่าง แบบจริงจัง ซึ่งคุณก็คิดหนัก นี่คือปาฏิหาริย์ ถ้าถามว่าปาฏิหาริย์ มาจากอะไร ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดบ่อยๆเนาะ ทีนี้มันเกิดจากตรงที่ว่าจุดเปลี่ยนของชีวิต มันเปลี่ยนไปทางไหน แล้วจุดเปลี่ยนนั้นเกิดจากอะไร จุดเปลี่ยนนี้ถ้าเกิดจากความรัก อ่ะ งานมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสัมมาอาชีพ การเป็นอยู่ การโยกย้ายที่ทำงานที่บ้านใดๆก็ตาม มันจะมีจุดเปลี่ยนในเดือนนี้ ก็อยู่ที่ว่าคุณสะดวกใจไหม สบายใจไหมนะ คำแนะนำเนี่ย ไม่อยากให้คุณแบกความทุกข์หรือคิด ตั้งแง่ว่า เฮ้ย มันต้องย้ายบ้าน มันต้องย้ายประเทศ มันต้องเนี่ย เดี๋ยวก่อน รักกันพูดกันให้รู้เรื่องก่อน แต่ต้องแต่งงานแล้วต้องย้าย ไม่อยากย้ายประเทศ ไม่อยากย้ายงานอยู่แต่ คืออย่าเอาอะไรมา มาขัดขวาง จริงอยู่ว่าเราต้องมองอนาคต แต่อยากให้มองว่าเมื่อปาฏิหาริย์มันเกิดทุกอย่างมีเหตุมีผล คนเราอะค่ะ ถ้ามันรักกันจริง รักกันมากพอคุยกันรู้เรื่อง นะคะ มันจะ balance กันได้ มันจะ match กันได้ มันจะอรุ่มอร่วย ประนีประนอม flexible กันได้นะ เดี๋ยวเราขอดูแนวโน้มคู่ของคุณ โอ้ย ตกหลุมรักกันนี่ ส่องกันน่าดูเหมือนกันเนาะ คือทีแรกอาจจะดูมีการนิ่งๆ ด้วยลักษณะของการ ภารกิจการดีลงาน แต่ต้องบอกว่า พูดเลยว่ามันเป็นในเรื่องของโชคชะตาจริงๆ คืออย่างที่บอกถ้าท่านไหนอะเลิกลามาแล้ว จบแล้วกับคนของตัวเองไม่ว่าคุณหรือเขานะ ถ้าจบจบค่ะจบจริง ได้เริ่มเป็นปาฏิหาริย์ในเดือนนี้ แต่ถ้าใครจบไม่จริง ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกปาฏิหาริย์ไหม จะเรียกว่าคาราคาซังหรือบททดสอบ นะ ดูให้ดี มันมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่จากสิ่งที่จบ คือจบเวรจบกรรมอะ ถ้าที่ผ่านมามัน ถ้าที่ผ่านมาตัวชาวธาตุลมอะโดนในลักษณะลักซ้อน หรือลักปิดบังซ่อนเร้นความไม่ถูกต้องไม่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตาม เดือนนี้มีปาฏิหาริย์ค่ะ ตอบแทนคุณที่คุณนั้น สิ้นสุดวิบากกรรม สิ้นสุดความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน แต่ถ้าท่านไหนไม่ได้มีประเด็นว่าเป็นรักซ้อนรักที่สาม แล้วคุณเป็นคนโสดที่ทำงานอย่างเดียว คุณก็ยังมีโอกาสได้ ได้ปาฏิหาริย์ตรงนี้นะคะ ขอให้คุณอธิษฐาน manifest เอาถ้าคุณปรารถนา สิ้นสุดความเหนื่อย สิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่นะคะ คือต้องบอกก่อนว่า อย่าเอาความรู้สึกเก่าๆที่คุณเคยเจอมา อย่างเช่นถ้าคุณเกิดปิ๊งรักกับคนเนี้ยที่ที่เบื้องบนส่งมาในตอนเนี้ยนะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่าก็ตามเนี่ย คุณต้องวางอดีตลงนะ คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันแล้วเดินหน้าไปสู่อนาคต อดีตมันมีไว้สอนใจ มีไว้เรียนรู้ เรียนรู้ชีวิตก็ต้องมองไปที่อดีตเนาะว่าเราผ่านอะไรมา เราได้อะไรจากสิ่งนั้น ก็ขอบคุณเขาที่สอนให้เรา แข็งแกร่ง เข้มแข็งไม่ประมาทในชีวิต ระมัดระวังไม่ผิดพลาดซ้ำเดิม แต่ให้ระวังในส่วนที่ว่า คือแนวโน้มเนี่ยอยากให้ระวังว่า คุณโสด คุณมีใครหลายคนหรือเปล่า เพราะแนวโน้มคุณจะมีเสน่ห์ ให้ระวังวิบากกรรมตรงนี้ด้วยนะคะ ปาฏิหาริย์เป็นสิ่งที่ดี แต่ชีวิตก็มีบททดสอบไง มนุษย์อะ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ให้สังเกตว่า ถ้าคบหาแล้วมันรถไฟชนกัน สับรางไปทั่ว มั่วไปเรื่อย เหนื่อย อึดอัด มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์แล้ว มันคืออุบัติเหตุแห่งกรรมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องคลีนในส่วนของเราและของเขา ส่วนของเขาเราก็ต้องดูให้ดี หลีกเลี่ยงระมัดระวัง อันนี้แนวโน้มให้ระวัง เพราะถ้าสุ่มเสี่ยงอึดอัดแน่นอน เดี๋ยวขอดูบทสรุป บทสรุปเนี่ยนะคะ บางคนบางท่านต้องบอกก่อนว่าเหนื่อยล้าเนาะ เคยเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นดั่งหวัง เนื้อคู่มาแล้วค่ะ มีโอกาสได้คู่จากงาน จากภารกิจจากอีเวนต์ มีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงาน ปาฏิหาริย์ครั้งนี้เนี่ย อย่างที่บอกมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ แต่คนเก่าจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นน่ารักขึ้น หรือคน หรือคนที่คุณหมายปองนั่นแหละนะคะ คุณค่อนข้างกว้างขวางและหลากหลายในเดือนนี้ ทุกอย่างจะเป็นจริงจะสำเร็จ บางคู่บางคนก็อาจจะช้าหน่อย เพราะค่อยๆดูไม่รีบ แต่ยังไงก็ได้สมหวังเนี่ยค่ะ ถึงฝั่งฝันในความเป็นจริงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่เตือนนะ ปาฏิหาริย์เป็นสิ่งที่ดีงามยิ่งใหญ่ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆทุกวี่ทุกวัน ไม่ใช่รูทีนเนาะมาเกิดขึ้น วันนี้เกิดขึ้นอีก เกิดขึ้นอีก อย่างเงี้ย มัน มันไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นแล้วนั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นวันใดวันหนึ่ง แต่ขอให้คุณตั้งรับให้ทัน มีสติในการดูศึกษากัน แล้วก็พึงสังเกตนะคะ จัดสรรจัดการชีวิตว่าเราไม่ได้คบซ้อนกับใคร เราไม่ได้เผื่อเลือกเผื่อใครคาบเกี่ยวกับใครเพื่อไม่ให้มี energy ที่มันเป็นด้านเทาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันว่าอยากจะบอกอะไร คือคนคนนี้เขาเขาชอบคุณเขาสนใจคุณอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกสนใจอย่างไรเขาก็ต้องหมดขาดพันธะด้วยเนาะ ต้องโสดต้องไม่จริงนะคะ chemistry นะคะ you deserve love นะคะ มาแล้วค่ะ healing family issues นะคะ heart to heart conversation release your ex นั่นนะคะ พลังงานเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ คำว่า ex ไม่ได้หมายความว่าคนอย่างเดียว อ่ะ คนด้วยก็ได้นะ ถ้าคุณมีเสน่ห์เนาะ ทีนี้คนใหม่ๆ กรณีเคสคุณ คุณมีเสน่ห์เนาะ คนใหม่ๆเข้ามา คนเก่าๆก็จะมา อันนี้คุณต้องแยก ต้องเลือกให้เป็นว่าคุณจะล้างพลังงานด้านลบอะไรออกไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวคุณอะถึงเวลาที่มันจะเกิดความรักเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นคุณจะให้สังเกตว่าคุณเจอคนที่เคมีเหมือนกันไหม คือไม่ต้องเหมือนเป๊ะมากหรอก เอาแค่ว่าคุยกันรู้เรื่อง สบายใจไม่อึดอัด ไม่มีปกปิดลับๆล่อๆ ลึกลับลึกลับ ไม่ชอบมาพากล หรือแม้กระทั่งว่าคบคุยแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าจนจะต้องแบบเออไปเมาส์ไปเล่าให้ครอบครัวฟัง คือเหมือนกับว่าคบแล้วคุณแบบสบายใจโล่งใจคุยกัน ภาษาหัวใจรู้เรื่องอ่ะ เอาอย่างนี้ละกันนะ นั่นน่ะคือปาฏิหาริย์คู่ที่ใช่ของคุณ คนที่ใช่ของคุณนะคะ มันจะเกิดสิ่งดีๆ แล้วก็ให้ระวังภาวะแทรกซ้อนจากคนเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ อดีตเก่าๆนะคะ Compromise นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่รีบก็ได้ แต่ทุกอย่างในเดือนนี้ปาฏิหาริย์หากเกิดแล้ว รับให้ได้ รับให้ทัน เดินดำเนินการให้เป็น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น อยากให้คุณมองทุกอย่างในด้านดีงามด้านบวก ถ้าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่มีเมตตาสร้างบุญสร้างกุศล ทำคุณงามความดีกุศลผลบุญกุศลผลทานใดๆก็ตาม สิ่งเหล่านั้นกำลังจะตอบแทนคุณ หรือคุณน่ะแม้กระทั่งว่าคุณทำความดีโดยการให้กำลังใจคนให้คำแนะนำคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติหรือใดๆก็ตามนะคะ ด้วยใดๆก็ตามสิ่งเหล่านั้นนะคะกำลังจะตอบแทนคุณในเป็นปาฏิหาริย์ในเดือนนี้นะคะ ความสุข อันยิ่งใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคน แต่ต้องบอกว่ามันก็ใหญ่มากอะค่ะ ใหญ่มาก ความสุข โอกาส สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเป็นไปได้จริงและเข้ามา ขอแค่ว่าคุณเปิดใจรับและมองให้ออก แต่ถ้าหากเมื่อใดคุณยังจมจ่อมจมปลักอยู่กับสิ่งเดิมๆ ความทรงจำเดิมๆ คือคนเก่าๆที่ดีๆก็คงมี แต่บางทีคนเรามักไปจำแต่สิ่งที่มันไม่ดี มันจะปิดกั้นปาฏิหาริย์โอกาสดีๆใหม่ๆที่เข้ามา ต้องบอกว่าชาวธาตุลมค่อนข้างได้เปรียบ เพราะพลังงานของคุณในเดือนสิงหา คนรอคนเก่าก็ได้ปาฏิหาริย์คนเก่า สมดังปรารถนาคนอยากได้คนใหม่ ก็มีคนใหม่เข้ามา แต่ให้ระวังเรื่องรักซ้อนหรือเข้ามาหลายคน ตัวคุณเองอาจจะต้องตัดสินใจนะ ว่าคุณจะปาฏิหาริย์กับใคร เพราะมันอาจจะมากกว่าหนึ่งคน ขอดู Oracle เพิ่มเติมนะคะ อีกนิดหนึ่งนะคะ อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง มันมีแรงกระตุ้นแรงผลักดันนะคะ เดือนนี้จะมีความสั่นสะเทือนในหัวจิตหัวใจนะ ความหวัง มันไม่เคยหมดไป ไม่ว่าคุณจะหวังหรือไม่หวัง แต่สุดท้ายสิ่งที่ ที่เคยหวังมันจะได้มา ขอให้คุณเชื่อคุณศรัทธานะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับผลบุญผลของการกระทำเก็บเกี่ยวความดีงามที่คุณได้รับ บางทีความดีบางอย่างอ่ะ คุณทำอ่ะ คุณลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าคุณเคยช่วยเหลือใครบ้าง เคย มีน้ำใจกับใครบ้างเนี่ยค่ะ ถึงเวลาที่พวกเขาเหล่านี้จะตอบแทนคุณ หรือบางคนบางท่านนะเป็นลูกกตัญญูนะกตัญญูต่อผู้อุปการะคุณ ผู้ปกครองใดๆก็ตามหรือคุณน่ะ ใครทำดีกับคุณคุณตอบแทนสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ บางทีเราดีกับอีกคนนึงนะ สิ่งตอบแทนอาจอาจจะไม่ได้ได้กับคนนั้น นึกออกไหมคะ มาได้กับคู่แท้ของเรา หรือปาฏิหาริย์รักครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผล เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะ energy แสงสว่างใดๆก็ตามพลังงานทรงพลังมาก เพราะฉะนั้นแรงสั่นสะเทือนค่อนข้างเยอะ vibration ค่อนข้างเยอะ แต่ขอให้เป็นในทาง positive อย่าเอาความมืดเทาดำนะ ไม่เอาเฉดนี้นะ เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะคะ ถ้ามีรีบรีบรู้ตัว รีบล้างออก เพราะคุณกำลังมีคนดีๆ สิ่งดีๆ ไม่ว่าใหม่ว่าเก่า ถ้ามันจะใช่ มันก็ใช่ทั้งนั้นแหละ เพราะคำว่าปาฏิหาริย์มันต้องยิ่งใหญ่ มันต้องเป็นจริงได้ แต่ว่ารวดเร็ว เพราะฉะนั้นคุณต้องแม่นยำ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมทุกสถานะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มีสติ มีสติกับตัวเองจัดสรรจัดการตัวเองให้ดีงาม พร้อมรับปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ คำว่าครั้งใหม่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ และเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธาตุลมมีทางเลือกเยอะมากในเดือนนี้นะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่าเอาเลือกสักอย่างสักทางที่ใช่ที่ตอบโจทย์หัวใจ ตีโจทย์ให้แตกนะคะว่าคุณต้องการอะไร คนที่รู้ดีที่สุดคือตัวคุณ เป็นผู้เลือกที่น่ารัก เป็นคนตัดสินใจที่ดีงามนะคะ หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยว่าเป็นอย่างไร คอมเมนต์บอกด้วยว่าคุณพร้อม ที่จะรับปาฏิหาริย์ครั้งนี้แล้วในเดือนนี้แล้วสิงหาคมนี้เป็นเดือนที่ทรงพลัง นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ทรงพลังและดีงามและคู่ควร ที่จะเป็นเจ้าของปาฏิหาริย์ครั้งนี้เปิดใจทำมือให้ว่างเข้าไว้สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ก็ขอทุกท่านโชคดีนะขอแล้วก็ขอให้มีความสุขเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ